ผม
นี่
วันนี้มาโนวาเทลเป็นไงบ้างพี่กลุ่มสาว
วันนี้มาวันนี้มาในบรรยากาศใหม่ๆเออเราเล่นในเทค
อ๋อ
ในเทคเสียง low มันจะเยอะหน่อยค่อนข้างจะเล่นลำบากบนเวทีเพราะว่าปกติเราเล่นเพลงร็อกเสียงมันจะชัด เออแบบทุ้มกลางแหลมเนี่ยวันนี้ low จะเยอะหน่อยเพลงออกแดนๆอย่างที่เคยได้ยินในในเนี้ย
ข้างบนเป็น sound เป็นยังไงพี่
ข้างบนค่อนข้างเล่นลำบากนิดหน่อยเพราะว่า sound โดยรวมถ้ายืนข้างบนเนี่ยข้างนอกเสียงต่ำจะเยอะ ความชัดเจนจะน้อยเพราะว่าในนี้ลักษณะเขาเป็นเทคอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ sound เขาปรับไว้ส่วนมากก็จะออก low ต่ำเป็นเทคเพื่อให้คนแบบ dance อะไรเงี้ย เอากีตาร์ไอเบเน็ตมาลองดู ว่ามันเอาอยู่ไหมสำหรับสถานที่ใหญ่ๆผมปรากฏว่าโอเคโอเคโอเค
เสียงเสียงที่อยู่อยู่บนเวทีเนี่ย เอ่อต่างสถานที่กันเนี่ยของพี่ ของพี่ยังไงฮะต้องมาซ้อมก่อนไหมฮะต้องซ้อม
อ๋อถ้าถ้าถ้าสถานที่ใหญ่ขนาดนี้บางทีเราวันนี้ก็มาซ้อมก่อนชั่วโมงหนึ่ง เพื่อจัด sound ให้มันค่อนข้างจะ balance เพราะเรารู้แล้วสถานที่ถ้าถ้าเป็นเทคอะไรที่ต่างถิ่นเนี้ยเราควรจะมาก่อน จัด sound ใปรับเสียง low อะไรให้น้อยหน่อยเพราะว่าเพลงร็อกนี่ถ้า low เยอะบางทีก็เล่นลำบากเหมือนกัน มันจะหึ่งกันบนเวที อาทิเช่นกระเดื่องเงี้ยถ้าเล่นกระเดื่องแบบ dance แล้วเกิดไปเล่นสองกระเดื่องก็มาดุบดุบบวมไปหมดแต่มันต้องตัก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 เราก็มาปรับอะไรพวกนี้ให้มันเข้าที่กับของเรา